พาไปดูเรื่องราวนี้นะครับดูเหมือนว่าจะเป็นเหตุอาชญากรรมทั่วไปนะครับที่เกิดขึ้นแต่ปรากฏว่าสุดท้ายนะครับสร้างความเคลือบแคลงสงสัยไม่น้อยครับนะครับเหตุชายคนหนึ่งครับจี้แท็กซี่นะครับจี้แท็กซี่และขับรถแท็กซี่ไปครับแล้วไปประสบอุบัติเหตุนะครับไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากมายครับถูกจับกุมตัวได้ครับพอตำรวจจับกุมตัวได้มาที่สน.เนี่ยครับ ปรากฏว่าเสียชีวิตครับเสียชีวิตได้ยังไงแบบปริศนาเลยครับมานั่งสอบสวนนะครับรอการสอบสวนปรากฏว่าเสียชีวิตเฉยๆเลยครับ เนี่ยครับเหตุสุดระทึกเกิดขึ้นกับผู้ขับรถแท็กซี่รายหนึ่งนะครับเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเขาถูกชายไทยวัยกลางคนนะครับจี้ปล้นนะครับชิงรถแท็กซี่ที่ทำมาหากินเนี่ยไปครับก่อนที่จะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมได้ในที่สุดครับแต่ก็เกิดเรื่องร้ายขึ้นซ้ำต่อเนื่องเนื่องจากว่าชายคนดังกล่าวครับเสียชีวิตปริศนาหน้าห้องของสายตรวจเลยนะครับตามรายงานระบุว่าเวลาประมาณเที่ยงคืนเนี่ยพนักงานสอบสวนสน.บางชันพร้อมด้วยแพทย์นิติเวชเนี่ยสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะครับและอัยการร่วมกันตรวจสอบพบศพชายไทยไม่ทราบชื่ออายุครับประมาณ 35-40 ปีได้นะครับนอนเสียชีวิตบริเวณหน้าห้องสายตรวจสถานีตำรวจนครบาลบางชันนะครับแต่งกายใส่เสื้อลายทหารกางเกงขาสั้นนะครับรองเท้าผ้าใบครับจากการตรวจสอบเนี่ยครับพบถามเบื้องต้นเนี่ยชายคนนี้เนี่ยเสียชีวิตครับพบว่าชายคนดังกล่าวไปก่อเหตุชิงรถแท็กซี่จากบริเวณห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์นะครับถนนรามอินทรานะครับก่อนที่จะถูกจับกุมตัวได้และคุมตัวมาที่สถานีตำรวจนะครับจากนั้นก็พบครับว่ามาเสียชีวิตหน้าห้องสายตรวจนะครับ นายรัชพงษ์ลิมปะชัยวงศ์เจ้าของรถแท็กซี่นะครับยี่ห้อโตโยต้าสีเขียวเหลืองนะครับหมายเลขทะเบียนมมกไก่5194กรุงเทพนะครับเป็นผู้เคราะห์ร้ายที่ถูกจี้เนี่ยนะครับให้ข้อมูลครับว่าตัวเองเนี่ยจอดรถอยู่ริมถนนรามอินทรานะครับข้างห้างแฟชั่นไอแลนด์เวลาประมาณ 4 ทุ่มได้ครับ 22 นาฬิกานะครับเพื่อที่จะมารอรับลูกสาวที่กำลังจะเลิกงานครับจากนั้นมีชายคนนี้เนี่ยเปิดประตูรถมาด้านข้างคนขับบอกให้ออกจากรถไปนะครับแล้วก็สังเกตอาการเนี่ยคล้ายคนเมาครับเมื่อออกจากรถมาชายคนนี้ก็พยายามทุบต่อยครับและจึงจอดรถและลงมาจากรถก่อนที่ชายคนนี้จะมานั่งที่เบาะคนขับและขับรถหลบหนีไปนะครับ กระทั่งไม่นานครับได้รับแจ้งว่ารถของตนเองเนี่ยชนเสาไฟอยู่บริเวณถนนรามอินทราก่อนจะถึงหน้าโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีนะครับไปตรวจสอบก็พบว่าเป็นรถของตัวเองจริงๆครับแล้วก็มีคนงานก่อสร้างร่วมกับสายตรวจสน.บางชันเนี่ย จับกุมตัวคนร้ายที่ก่อเหตุไว้ได้นะครับก่อนจะมีการพาตัวชายคนดังกล่าวขึ้นรถกระบะตำรวจไว้และควบคุมตัวไปที่สถานีสน.บางชันเนี่ยนะครับระหว่างนั้นไม่ทราบว่าชายคนนี้เนี่ยเสียชีวิตได้ยังไงครับเนื่องจากว่าอยู่ระหว่างการให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนภายในห้องสอบสวนด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามเบื้องต้นเนี่ยรับทราบข้อมูลว่าแพทย์นิติเวชได้ตรวจสอบนะครับสภาพภายนอกในเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายนะครับแต่การเสียชีวิตเนี่ยยังไม่สามารถสรุปสาเหตุได้ครับต้องนำศพไปตรวจสอบที่สถาบันนิติเวชอีกทีนะครับโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะครับ ก็เป็นปริศนานะครับไปก่อเหตุชิงรถแท็กซี่มาถูกตำรวจจับกุมตัวมาสอบปากคำปรากฏว่าเสียชีวิตหนีความผิดไปดื้อๆครับต้องตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่นอนอีกครั้งหนึ่งนะครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ